คดีความสัมพันธ์ที่สร้างความโกรธสุนัขของคิมซูฮยอน จุดเริ่มต้นของการโต้แย้ง ข้อความถูกปลอมขึ้น นี่คือการปฏิเสธที่เต็มไปด้วยความโกรธและการปกป้องตัวจากนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอน หลังจากทีมกฎหมายของเขาเผยแพร่ข้อมูลว่าข้อความที่เขาถูกกล่าวหาว่าส่งให้กับนักแสดงหญิงคิมแซนคือข้อความที่ถูกปลอมขึ้น ซึ่งกล่าวว่าเขาเคยส่งข้อความไม่เหมาะสมให้กับคิมแซนเมื่อเธอยังเป็นเด็กวัย สิบหก ปี แต่ทีมกฎหมายของคิมซูฮยอนไม่ยอมปล่อยพวกเขาเผยแพร่ตารางการถ่ายทำภาพยนตร์เรียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก คิมซูฮยอนมีการถ่ายทำที่ซองซูดง และยองจงโดทำให้ไม่มีเวลาพร้อมกับการส่งข้อความที่ถูกกล่าวหา และนี่คือจุดที่เรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลง ทนายความโกซังร็อกที่แทนงานให้คิมซูฮยอนออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งข้อความเช่นนั้น และเผยแพร่บันทึกในสมุดประจำตัวทหารของคิมซูฮยอน ซึ่งระบุถึงแฟนสาวที่ไม่ใช่คิมแซน แต่ทำไมภาพถ่ายถึงถูกเผยแพร่ครอบครัวของคิมแซน และสถาบันกอโรซิโรอินสติจูตถูกกล่าวหาว่าได้เผยแพร่ภาพถ่ายที่ถูกถ่าย หลังปี สองพันสิบเก้า เมื่อคิมแซนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว ซึ่งกล่าวว่าเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ความสัมพันธ์ การหมิ่นประมาทที่เป็นเจตนา ทนายโกซังร็อกกล่าวว่า การเผยแพร่ภาพถ่าย และข้อความเหล่านี้เป็นการสร้างหลักฐานเท็จ และการหมิ่นประมาทโดยเจตนาเพื่อทำลายชื่อเสียงของคิมซูฮยอน ความขัดแย้งที่สร้างความเสียหายอย่างหลากหลาย คดีนี้ไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของคิมซูฮยอน แต่ยังส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินอย่างหลากหลายจนถึงขั้นต้องขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อชำระค่ากฎหมาย และค่าชดเชยขณะที่ต้นสังกัดของเขาก็ถูกสอบสวน ด้วยข้อหาฉ้อโกงความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงในสาธารณชน คำถามที่ยังคงค้าง ความขัดแย้งนี้จะสามารถวินิจฉัยได้อย่างยุติธรรมหรือไม่ ความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหาเป็นความจริงหรือเปล่า คนรุ่นใหม่มีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มาร่วมกันวิเคราะห์และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรา